สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือกระบือเจ็ดตัว หรือมีอีกชื่อก็คือกระทู้เจ็ดแบกค่ะ หรือลิ้นกระบือ หรือใบท้องแดงค่ะ ส่วนที่นำมาใช้ก็คือส่วนของใบนะคะ ใบมีรสร้อน สรรพคุณ ขับน้ำคาวปลา แก้สันนิบาตหน้าเพลิง สันนิบาตหน้าเพลิงก็คือบาดทะยักปากมดลูกค่ะ และช่วยขับเลือดหลังการคลอดบุตร อันนี้เป็นสรรพคุณจากตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไป สาขาเภสัชกรรมค่ะ สงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมถึงมีชื่อว่ากระบือเจ็ดตัว มีเรื่องเล่าอยู่ว่า มีกำนันท่านหนึ่งมีลูกสาว แล้วลูกสาวก็เพิ่งคลอดลูกออกมาค่ะ แต่ว่าอยู่ไฟไม่ได้ หมอกี่คนที่ผ่านมารักษาก็รักษาไม่หาย กำนันจึงประกาศว่าใครรักษาได้จะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง จากนั้นมีชายท่านหนึ่งอาสาที่จะรักษาโดยการนำใบไม้มาต้ม และนำน้ำนั้นให้กับลูกสาวกำนันดื่ม เมื่อลูกสาวกำนันได้ดื่มยานั้น อาการเจ็บป่วยก็ได้หายไป กำนันจึงจะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง แต่ชายผู้นั้นก็ไม่รับ ขอรับเพียงกระบือเจ็ดตัวเท่านั้น หลังจากที่ชายผู้นั้นเดินทางออกจากเมืองไป กำนันก็จำไม่ได้ว่าสมุนไพรที่นำมาให้ลูกสาวดื่มนั้นชื่ออะไร จึงตั้งชื่อว่ากระบือเจ็ดตัวค่ะ ที่วัดโพยังมีสมุนไพรที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ